ใส่เหยื่ออิหยังดักกุ้ง ถุงหนึ่งใส่จักเม็ด คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พบพ้อกับเซียนกุ้งคือเก่านะครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเจาะลึกนะครับ เรื่องเหยื่อตุ้มนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าบักเซียนกุ้งนี่มันใส่เหยื่อหยังในการดักนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปกตินี่ครับ เป็นปกติแล้วก็เป็นเรื่อง แบบว่าเป็นอันดับหนึ่งที่ผมใส่นะครับ นิยมใส่นะครับ ก็คือนี่ครับพี่น้อง เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับ เม็ดใหญ่นะครับ ย้ำว่าเป็นหัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่นะครับพี่น้อง บางคนอาจจะสงสัยว่าใส่หัวอาหารปลาชนิดอื่นได้บ่ อาจจะใส่หัวอาหารกบ หัวอาหารปลาช่อน หัวอาหารปลานิลจั่งซี้นะครับพี่น้อง ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าได้เบิดนะครับพี่น้อง ได้เบิดทุกชนิดเลย แต่ว่าก็ขอแนะนำให้เป็นเม็ดใหญ่นะครับ เป็นหยังคือต้องเลือกเป็นเม็ดใหญ่นะครับ ก็คือว่านะครับ เม็ดใหญ่กับเม็ดน้อยมันมีความแตกต่างกันนะครับพี่น้อง เม็ดใหญ่นี่เพิ่นสิอัดมานะครับ บ่แน่นแฮงนะครับ มันยังมีเว้าอยู่นะครับ ทุบแตกง่ายนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อัดแน่นเกินไป ส่วนเม็ดน้อยอัดแน่นโพดนะครับ เวลาละลายน้ำนะครับ เม็ดใหญ่สิละลายน้ำได้ดีกว่า เนื่องจากมันบ่ได้อัดคักโพดนะครับ เม็ดน้อยนี่ก็สิละลายน้ำยากนะครับ ใส่ข้ามคืนนี่บางเทื่อบ่ละลายเลยเด้อครับพี่น้องนะครับ ก็เลยแนะนำให้เป็นเม็ดใหญ่ดีกว่าครับพี่น้อง เพื่อที่สิได้กุ้งสิได้กินไวนะครับ มันก็สิละลายน้ำไวนะครับ ผู้ลางคนอาจจะสงสัย หรือว่าเคยคิดมาก่อนว่า คันใส่กุ้งนะครับ ใส่เต็มถุงนี่ ใส่เหยื่อเต็มถุงนี่ มันสิได้กุ้งหลายนะครับ มื้อนี้ก็สิบอกพี่บอกน้องเลยนะครับ ว่าเป็นความคิดที่ผิดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาใส่ให้เบิ่งเลยนะครับ นับไปนำกันเลยว่าใส่จักเม็ดนะครับ ถุงหนึ่งนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับว่าเหยื่อนะครับ เหยื่อตุ้มที่เราซื้อมานะครับ ตอนนี้ราคาที่อยู่ราคาโลละ 30 บาทนะครับ ปกตินี่เซียนกุ้งสิซื้อมาอาทิตย์ละ 2 โลนะครับ ก็สิอาทิตย์ละ 60 บาทเนาะนะครับ มีช่วงหนึ่งที่เซียนกุ้งเคยซื้อมาเป็นกระสอบนะครับ กระสอบละจักบาทจำบ่ได้ 900 ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็คือแบบว่าเราใช้นำบ่ทันนะครับ กลิ่นมันหายก่อนนะครับผม เพราะว่ามันหลายนะครับ เวลาผ่านไปมันด้นนะครับ มันด้น มันก็สิ กลิ่นมันก็สิเซานะครับผม ก็แนะนำให้ซื้อเป็นโลนะครับ ซื้อย่อยดีกว่านะครับ กลิ่นมันจั่งสิได้ใหม่ๆอยู่นะครับ อันนี้ก็กลิ่นหอมนะครับ เพราะว่าเราซื้อมาใหม่ๆนะครับ เมื่อวานมื้อก่อนเองนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นถุงเหยื่อ เหยื่อของตุ้มนะครับ นี่ถุงเหยื่อตุ้มนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องใส่หินนะครับ ใส่หินลงไปก่อน เพื่อที่สิบ่ให้ถุงเหยื่อมันลอยนะครับผม ใส่ลงไปก้อนหนึ่งพอ ก้อนส่ำหัวอีโป้ก็พอนะครับ บ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องใส่ก้อนใหญ่นะครับผม แล้วก็ นับบ่ต้องนับก็ได้นะครับ คำนวณเอายุบหนึ่งนะครับ ปลายยุบพอดีนะครับ พี่น้อง ยุบ ยุบ ยุบพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง ยุบหนึ่งที่พอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ แล้วก็รูดขึ้นนะครับ รูดเชือกขึ้น ชึบ นี่ก็ถือว่าผ่านนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถุงแรก ผู้ลางคนอาจจะ บางคนใส่นี่สิใส่เต็มเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าบ่ถูกต้องครับ คันใส่เต็ม เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง คันใส่เต็มก็คือ มันสิบ่มีช่องของอากาศเข้านะครับ นี่ มันสิบ่มีช่องที่อากาศเข้านะครับ ละลายน้ำแทบสิยากเลยนะครับ เพราะว่ามันละลายก็จริง มันสิละลายแต่รอบนอกนะครับพี่น้อง มันสิละลายแต่รอบนอก รอบในมันสิแก่นนะครับ ข้างในมันสิแก่นเลยนะครับ มันสิบ่ละลายนะครับ เพราะฉะนั้นเราสิแนะนำให้ใส่จักเคิ่งหนึ่งก็พอนะครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ครับ น้ำมันก็สิเข้าไปในถุงเหยื่อนะครับ มันก็สิละลายน้ำได้ดีกว่านะครับผม นี่ใส่ประมาณนี้นะครับ มุ้งก็เฮ็ดคือกันครับ เดี๋ยว อันนี้ถุงมุ้งครับ ถุงมุ้งสิใหญ่จักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ ก็ใส่ไปยุบหนึ่งคือกันครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายนะครับ แฮ่งใส่หลายนะครับ มันก็แฮ่งเปลืองนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้กินของเฮาอยู่แล้วนะครับ กุ้งมันบ่ได้กินของเฮาอยู่แล้ว มันแค่มาตามกลิ่นซื่อๆนะครับ หัวอาหารนี่สิมีหน้าที่แค่ถืกน้ำแล้วก็พุนะครับ แล้วก็กระจายกลิ่น กระจายกลิ่นออกไปรอบข้าง รัศมีรอบข้าง ให้กุ้งได้กลิ่นมันก็สิเข้ามานะครับผม แล้วก็วิธีการมัดปากนะครับ อย่าสิมัดจ้อนะครับ คันมัดจ้อจั่งซี้นะครับ มันแน่นคือว่าอันนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับอันนี้นะครับ อย่าใส่เต็มนะครับ เฮาก็ขยายพื้นที่ขึ้นมา เหลือไว้พื้นที่ให้มันอากาศได้เข้า มัดประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ หรือว่าสิมัดปลายๆเลยก็ได้นะครับ แฮ่งดีครับ อากาศเข้าได้หลายส่ำใดแฮ่งดีนะครับ อากาศกับน้ำนะครับ น้ำเข้าได้หลาย มันก็สิละลายน้ำดีนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นทริคหรือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ที่บ่ควรมองข้ามเลยนะครับพี่น้องนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผู้ใดที่สิใส่กุ้งก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ รับรองว่าผลลัพธ์ดีขึ้นแน่นอนนะครับ กุ้งเข้าหลายแน่นอนนะครับ ผู้ลางคนใส่กุ้ง โอ้ คือได้หน่อยแท้ สงสัยแต่กับเจ้าของว่าคือได้หน่อยแท้ มันก็มีส่วนนะครับ มีส่วนสำคัญเลยนะครับ จากวิธีการใส่เหยื่อที่บ่ถูกวิธีนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เฮาก็ได้มาแบ่งปันนะครับ ทริคเล็กๆ น้อยๆ เคล็ดลับในการใส่เหยื่อที่ถูกวิธีให้พี่ให้น้องนะครับ ผู้ใดชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ช่องเซียนกุ้งนำด้วยนะครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ แล้วก็คำเตือนอย่างหนึ่งนะครับ ในการเล่นเหยื่อกุ้งนะครับ เมื่อเฮาใส่เหยื่อตุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาอย่าลืมล้างมือนะครับ เพราะว่ามันเหม็นแฮงครับพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ